All New Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบหก อาจจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร เพิ่มเติมจากขุมพลังเดิมอย่าง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้า ตัวอัปเกรด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สี่สิบแปด โวลต์ไฮบริด สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดต Toyota Hilux เจเนเรชั่นถัดไปนะเตรียมเปิดตัวขุมพลังใหม่ สี่ สูบอันทรงพลัง ที่มีการนำมาเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ สอง เจ แซด อันโด่งดังของบริษัท Toyota Supra รุ่นตำนานในทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รวมถึงรุ่นอื่นๆ ดูเหมือนว่า Toyota ได้ทดสอบเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ในรถยนต์ Hilux ซึ่งให้กำลังประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สามร้อย แรงม้า ตาม